วันสระครั้งหนึ่ง นะครับสองวันสระครั้งหนึ่ง เป็นตาห้างแท้อ๋อขอบคุณนะครับ มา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 เขามาก่อนเพราะว่าปอไม่ได้ไป ปอปอไม่ได้ไลฟ์สดประมาณสี่วันเลยนะครับปอมาไลฟ์สดวันที่สิบห้าอีกหนึ่งวัน นะครับแล้วก็สิบหก หลังจากไลฟ์นี้ ปอไม่ได้ไลฟ์สดนะครับปอน่าจะไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าเอ่อมันอันนั้นพี่น้องมันติดธุระนะครับมันติดธุระแล้วไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะครับไม่ได้ไลฟ์สด ก็นู่นเลยวันที่สิบห้าเลยนะครับวันที่สิบห้าเลยอืม ใครที่ยังไม่เห็นลอตเตอรี่ทำไมคนดูน้อยจังเลย อืม ทำไมคนดูน้อยจังเลย อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไผที่ว่าได้เห็นลอตเตอรี่เนี่ย กดเลขหนึ่งขึ้นมา ถ้าไผเห็นแล้วก็บ่ต้องกดนะครับถ้าไผบ่ได้เห็นกะเดี๋ยวบ่เสียวให้เบิ่ง อืม ว่าซื้อตัวนี้ แชร์แล้วค่ะปอขอคนละหนึ่งแชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะทุกคน แชร์เยอะก็ นู่นนี่นั่น
ถึงว่าแค่
หลายอย่าง ใครที่ยังไม่เห็นลอตเตอรี่นะ กดหนึ่งทิ้งไว้ เพราะว่าบางบางคนกับว่าได้เห็นอีหลีนะครับบางบางคนก็ยังไม่เห็นจริงๆบางคนถ้าใครเห็นแล้ว ก็ไม่ต้องกด ก็กดแค่แชร์พอแต่ ใครที่ยังไม่เห็นลอตเตอรี่ที่อยู่ในมือปอเนี่ย ให้ทุกคนกดหนึ่งไว้เดี๋ยวปอจะให้ดู นะครับเดี๋ยวปอจะให้ดู นะครับเดี๋ยวปอจะให้ดูเด้อ อืมกดกดแชร์ให้ปอด้วยหนึ่งแชร์ไม่ต้องแชร์เยอะเอาคนละหนึ่งแชร์พอนะครับผมอืมทั้งหมดนี้มียี่สิบห้าใบ นะครับมียี่สิบห้าใบในในมือปอนะ ในมือปอมียี่สิบห้าใบ เออใครอยาก แล้ววันนี้ ปอจะให้แคปรัฐบาล ไป เดี๋ยวปอจะเขียนให้แล้วก็แคป แคปเสร็จแล้ว ก็ ให้ สวยแล้วค่ะ แคปเสร็จแล้วก็ให้ เก่งหลายๆอย่าง เก่งหลายๆอย่างพี่น้องเก่งหลายๆอย่างพี่น้องมักค่อยซื้อ พี่น้องบ่มักบ่ต้องซื้อ อืม สวัสดีครับเออเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องพี่น้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพอดูอันนี้ให้แป๊บนึงนะ สวยๆแล้วค่ะขอบคุณนะครับ อืม แชร์แล้วเออปอขอคนละหนึ่งแชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะนะครับ อืม ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ อืมทุกคนแคปหน้าจอให้ปอหน่อย แคปหน้าจอให้ปอหน่อย ชอบไหมชอบไหม อืมชอบไหมเอ่ย
บรรยากาศการจัด
อืมแปดแปดสวย อืม ปอบอกแล้วนะว่าตัวเน้นคือสองตัวนี้ อืมชอบไหมเอ่ย คุณทองป่านสวัสดีครับอืม ชอบไหม ถ้าชอบก็ซื้อนะครับเดี๋ยวรอสรุปสรุปจริงๆเลยนะครับวันที่ เราเหลือเลขอีกสองตัว นะครับของปลอเลขอีกสองตัว อืมก็คือเลขวันที่ เลขวันที่ สิบหกนะครับเดี๋ยวรอก่อนว่ามันจะตรงกับตัวไหนบ้าง นะครับส่วนเลขแปดห้าแล้วก็หกเจ็ด ก็เอาอยู่ในใจเราก็พอเอาเอาอยู่ในใจนะเอาอยู่ในใจแล้วก็ รอดูก่อนว่ามันจะเป็นเลขตัวไหนนะครับว่ามันจะตรงว่ามันจะตรงกับตัวไหนบ้างนะครับ อืม รวยๆครับรวยๆ นะครับวันนี้วันที่สิบละแคปแล้วนะครับอืม ชอบชอบแปดชอบแปดเก้าใช่ไหมอืม น้องปอน่ารักมากขอบคุณนะครับหกห้าห้าหกห้าแปดชอบค่ะ ซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลย อืมขอบคุณค่ะลุ้นกันเนาะใช่ใช่ครับ ชอบค่ะซื้อไว้แล้วแปดแปด น้องปอ แปดหกได้ปอ ได้ถ้าเรา งวดนี้เลขพระอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ปอเอานะครับเลขพระอาจารย์จะส่งให้ปอเอา เลขพระอาจารย์เนี่ยจะส่งมาให้ปอเอา แปดสองสองแปดเจ็ดสองแปด หลังจากวันนี้ปอไม่ได้ไลฟ์สดนะครับปอไลฟ์สดอีกวัน นู่นเลยสิบห้าวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าเย็น อืม ปอได้ได้มาไลฟ์สดวันนู้นเลยครับวันที่สิบห้าเลย ใช่ค่ะชอบเก้าแปด ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะอืม แต่ปอลองคำนวณใหม่ให้ดูนะครับลองคำนวณใหม่ให้ดูเราอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเลขอะไรหลายๆอย่างนะครับ เรามีจะอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเลขอะไรหลายๆอย่าง นะครับ อืม มีการเปลี่ยนตัวเลข หลายอย่างนะครับอืมก็เลยเป็นเลขออกมาอย่างนี้แหละเดี๋ยวเรารอรอสรุปกันวันที่ วันที่สิบหก ว่าจะเป็นเลขตัวไหน เก้าแปดแปดเก้าใช่ใช่เก้าแปดแปดเก้าสวยอยู่นะครับเลขสวยอยู่ อืม อันแน่นอนค่ะใช่ไหมเออหกสี่มันอั้นอยู่แล้วเก้าแปดมันก็น่าจะอั้นอยู่แล้วเนี่ยพอเป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้สูตรใหม่ปอลอง ปอลองเปรียบเทียบกันดูมันจะเด่นตามนี้ เพราะว่าปอลืมปอลืมใส่วันอังคารนะครับปอลืมปอลืม